สร้างบุญแบบฉลาดให้ได้บุญมาก ดีสุข รุ่งเรือง รวยทันตาเห็น สร้างบุญแบบไหน ทำอย่างไรที่ได้บุญมาก เพื่อให้ผลบุญนั้นพาชีวิตให้ดีสุข รุ่งเรือง รวยทันใจ ท.ธรรมลักษณ์ ตอนทำบุญใหญ่ผ่านการใส่บาตรทำสังฆทาน ในการทำบุญนั้น เรารู้ดีว่าถ้าผู้รับนั้นเป็นผู้ที่มีเนื้อนาบุญสูง อานิสงส์ของบุญนั้นจะมากขึ้นตามเนื้อนาบุญนั้น แต่หลายท่านมักจะมีข้อกังขาในใจอยู่เสมอว่า พระสงฆ์ที่กำลังเป็นผู้รับนั้นเป็นเนื้อนาบุญจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงคนที่โกนหัวใส่ผ้าเหลือง บวชตามธรรมเนียม หรือบวชเพราะมีปัญหา ทำให้บุญที่ทำนั้นส่งผลไม่เต็มที่เพราะมีกรรมทางใจเกิดขึ้นไปขวางเอาไว้ ในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านสอนวิธีในการใส่บาตรหรือทำสังฆทานและการทำบุญทุกชนิดที่ได้บุญมากและป้องกันไม่ให้เกิดความไม่สบายใจ สำหรับเวลาที่เราทำบุญกับพระสงฆ์นั้น ไม่ว่าบุญใดก็ตาม ให้ทำการอธิษฐานก่อนถวายทาน ถ้าอธิษฐานไปเลยจากบ้าน หรือในเวลาก่อนที่จะไปถวายก็ยิ่งดี เพราะเมื่อเราไปถึงวัดอาจจะเจอกับคนที่ไปทำบุญมากๆ พลุกพล่านวุ่นวายสับสน ทำให้สมาธิเราอาจจะรวมได้ไม่ค่อยนิ่ง การอธิษฐานนั้นจึงขาดพลังไปอย่างน่าเสียดาย เหมือนต้มน้ำร้อนจนเดือด แล้วไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรที่มีประโยชน์มาก หรือเททิ้งไป ดังนั้นในช่วงเวลาที่อธิษฐาน ขอให้สำรวมทำจิตของเราให้นิ่งที่สุด ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นอะไร แล้วอธิษฐานให้บุญจากการใส่บาตรทำสังฆทาน หรือบุญที่ทำเหล่านั้น ส่งตรงไปถวายกับพระพุทธเจ้าเลย จะได้บุญสูง พระสงฆ์ที่รับตรงหน้าเรานั้น เป็นเพียงตัวแทนของพระพุทธองค์ ท่านจะดีหรือไม่ดี เราไม่ต้องไปสนใจ เพราะจะทำให้จิตเรานั้นตกและมีความกังวล พยายามฝึกจิต ให้นึกว่าตนเองกำลังทำบุญกับพระพุทธเจ้ายิ่งดีมากๆ พยายามนึกภาพให้แจ่มชัด นึกแบบให้เห็นฉับพลันรังสี คือแสงรัศมี6สีที่ฉายออกมาจากพระพุทธเจ้ายิ่งดีมากๆ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มีฉับพลันรังสี6สีดังนี้ สีนีละ สีเขียวเหมือนดอกอัญชัน คือเป็นสีน้ำเงิน สีปีตะ สีเหลืองเหมือนหรดาลทอง สีโรหิตะ สีแดงเหมือนแสงตะวันอ่อน สีโอทาตะ สีขาวเงินยวง สีมัชเชฏฐะ สีแสดเหมือนงอนไก่ สีประภัสสร สีเลื่อมพรายเหมือนแก้วผลึก นึกถึงอาการที่นอบน้อม เรากำลังก้มลงกราบฝ่าพระบาท มือเราใส่ข้าวปลาอาหารลงไปในบาตรหรือถวายพระพุทธองค์ จมูกได้กลิ่นหอมจากกลิ่นพระวรกายที่เป็นกลิ่นมหาบุญกุศล กลิ่นหอมของข้าวสวย อาหาร ยิ่งนึกถึงรายละเอียดมากได้เท่าใด ใจจะมีกำลังมากมายมหาศาล ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าจะทำบุญกับพระสงฆ์ที่ดีมีเนื้อนาบุญสูงหรือไม่ ขอแค่ให้เราทำจิตใจให้บริสุทธิ์ สะอาด ก็รับอานิสงส์บุญอย่างเต็มที่ ไม่มีกรรมทางการปรามาสอะไรมาขวางกั้น แต่มีข้อปลีกย่อยที่สำคัญมากอยากจะบอกให้ทราบ แนะนำเพิ่มเติมก็คือ ข้าวปลาอาหาร สิ่งของที่นำไปใส่บาตรพระหรือในสังฆทานนั้น ควรจะเป็นสิ่งของที่ดี ประณีต มีคุณภาพ ควรมีการพิจารณาวัตถุทานนั้นอย่างประณีตที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เช่น ข้าวที่ใส่บาตร จากข้าวปกติเราก็พิจารณาละเอียดขึ้นไปอีกขั้นว่า หากพระสงฆ์ท่านได้รับข้าวกล้องที่มีสารอาหารสูงมีประโยชน์ต่อท่าน ก็จะช่วยเรื่องสมอง โรคเหน็บชา และอีกหลายโรค ย่อมดีกว่าข้าวขาวที่ขัดสีแล้ว แต่ให้ดูตามเหตุและปัจจัย หากไม่มีก็เอาที่เราเห็นสมควร ความหมายของคำว่าประณีตนั้น หมายถึงทำอย่างดีที่สุด จะเป็นข้าวขาว ข้าวเหนียวช้อนเดียว หรือข้าวอะไรก็ได้ทั้งนั้น แกงผัดทอด อาหารที่ใส่ควรสะอาด มีประโยชน์มาก ไม่เป็นต้นเหตุหรือทำให้ท่านเกิดโรคได้ง่าย เครื่องชงต่างๆ ควรมีน้ำตาลน้อย หรือเป็นน้ำตาลไม่ฟอกสี เป็นน้ำตาลดีที่มีประโยชน์ไม่ใช่โทษ เหล่านี้คือตัวอย่างในการพิจารณา เมื่อวัตถุทานนั้นดีเยี่ยม ประณีต จิตใจของผู้ให้นั้นมีศรัทธา มีเจตนาในการให้อย่างเต็มเปี่ยม ให้โดยไม่คิดหวังผลตอบแทน มีจิตใจเป็นผู้ให้ ทั้งก่อนให้ ในขณะที่กำลังให้ และหลังให้ ย่อมมีอานิสงส์มากมาย เมื่อเสร็จจากการทำบุญแล้ว ควรอธิษฐานจิตร่วมมหาบุญกุศล ขอพระบารมีของพระพุทธเจ้าประทานพรให้ชีวิตนั้นมีความสุข ความขัดข้องความไม่มีในชีวิตอย่าได้บังเกิดขึ้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อุทิศบุญกุศลไปให้แก่ผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวรเสีย ทั้งญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี แผ่บุญกุศลออกไปเป็นวงกว้างต่อทุกดวงวิญญาณ บุญใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา จะมากพอที่จะนำให้เราพ้นจากวิบากกรรมไม่ดีบางวิบากกรรมได้ ต่อจากนี้ไปชีวิตจะรุ่งเรืองพูนสุขด้วยพลานุภาพแห่งบุญนั้นพาไป